สวัสดีค่ะ สวัสดีวันที่สามเดือนสิบนะคะพศหกห้าจ้ะมื้อนี้บ่ได้หยุดจ้ะมื้อนี้เฮ็ดงานอยู่ ตอนนี้ก็พักเที่ยงค่ะ กินข้าวฮอดแต่แลกฟ้าวกินข้าวบักอย่างคักค่ะพี่น้อง มื้อเช้าคนสวนว่าเพิ่นได้เห็ดปวก เห็ดปวกเกิดอยู่สวนหย่อมแหมจ้ะ ก็เลยว่าบ้าฟ้าวกินข้าวเบิ่งกันนะ เวลาพักเหลือจักหน่อยสิไปส่องเบิ่งสวนหย่อมหลังไอ้ที่จอดจอยอจ้ะ เพื่อเก็บเห็ดปวกได้คือเพิ่น สองปีที่แล้ววันก็เก็บได้ดอกหนึ่งจ้ะเห็ดปวก เห็ดปวกตาบ แต่ว่าที่คนสวนเพิ่นได้มื้อเช้านี่เป็นเห็ดปวกดอกน้อยๆค่ะ คันมันแถวอีสานก็สิเอิ้นเห็ดปวกจิกแหละ แต่ว่าภาคเหนือเพิ่นบ่ฮู้เอิ้นเห็ดปวกหยัง ปะเว้าแล้วก็ไป เริ่มจากสวนหย่อมข้างจอยอนี่เนาะจ้ะ ปีก่อนน่ะที่ว่าได้เห็ดปวกตาบก็ได้อยู่ตรงนี้ค่ะ อยู่ๆก็โผล่ขึ้นมาดอกเดียวโจนโทนปีนั้นบ่มีไผเห็น คือว่ามีคนเห็นแต่บ่มีคนเก็บก็บ่ฮู้มันมีดอกเดียว <laughs> ปีนี้คือบ่เห็นละน้อ หรือว่ามันขึ้นมาแล้วแต่ว่ามีคนเก็บไปแล้วก็บ่ฮู้เนาะจ้ะ ตรงนี้ดินดำดีจ้ะ แต่ว่าคนคือสิย่างผ่านดู๋เนาะหม้องนี้ มันเป็นทางย่างแหม ถ้าหากว่ามีคนย่างผ่านมาแล้วเราก็บ่เห็นแล้ว แนมเบิ่งดินก็เป็นตาเกิดเห็ดดีขนาด แต่ว่าเห็ดบ่เห็นจ้ะ สิ่งที่เห็นก็คือบักหอยแหม คันแม่นว่ามีเห็ดหอยก็สิกินเบิดเลยเนี่ย ก็สิเคลียร์เบิ่งคักคักแหล้วเนาะค่ะ มันจั่งสิเห็น แต่ว่าคือสิกล้าเคลียร์เบิ่งสวนเขาเจ้าแล้วนี่ มันก็สิแตกแตนเบิด คนสวนมันก็สิด่าหัวซะละเนาะ <laughs> เคลียร์บ่ได้จ้า ซูมเบิ่งเอา เอากล้องซูมเบิ่งเอาใกล้ใกล้เอา <laughs> หาแบบทันสมัยแหน่จักหน่อย เออ ตรงนี้ดินคือจั่งสีงามงาม ตรงนี้ใบไม้มันหล่นทับถมกันดี เป็นตาออกเห็ดดีค่ะตรงนี้ แล้วก็ไม้ประดับตรงนี้มันหนาทึบแรง คันออกเห็ดมาก็บ่มีไผมองเห็น เดี๋ยวเราสิมาสำรวจตรงร่องกลางนี่จ้ะ ตรงนี้เป็นร่องทางย่างค่ะ เราสามารถย่างแทรกเข้าไปได้ค่ะ เดี๋ยวเปิดเบิ่งตรงนี้นะคะ เบิ่งดินพี่น้องงามงาม ดินนี่เป็นตาออกเห็ดดีขนาดค่ะตรงนี้ คันเห็ดออกก็คือเห็ดปวกแหละสิออกดีตรงนี้แน่ แต่ว่าคันเห็ดปวกออกนี่เพิ่นว่ามันก็ต้องมีโพนปวกเนาะจ้ะ บ่เห็นดอกจ้ะ มันย่างผ่าเข้าไปมันคัน ใบไม้อันนี้มันคันแรงค่ะ บ่มีเสื้อแขนยาวย่างผ่าเข้าไปแหม ซูมเอาก็บ่เห็น แหม บังเบิดเลยจ้ะพี่น้อง บ่เห็นขี้ดินเลยนี่ซูมเข้าไป มา เราหยับมาเบิ่งหม้องใหม่อีก หม้องนี้เป็นสีร้อนร้อนแหม มันก็เป็นตาออกเห็ดดีอยู่จ้ะ แต่ว่าหม้องนี้เป็นตาออกเห็ดหัวหญ้าเนาะจ้ะ มันบ่แม่นว่าเห็ดปวกสิออกตรงนี้ คันมันออกก็เห็ดหัวหญ้าแหล้วสิออกเนี่ย บ่เห็นจักดอก คันแม่นว่ามันออกเขาเจ้าก็สิเก็บไปหมดล่ะจ้ะนี่ มันโล่ง มันเห็นง่าย มันเด่น เวลามีน้อยจ้ะ ซูมเอา ซูมเบิ่งเอา บ่ต้องก้มมันปวดแอว ตอนนี้เรากำลังใช้เวลาไปประมาณสามนาที หวานมีเวลาสิบห้านาทีจ้ะเวลาพัก เพราะว่าหวานกินข้าวไปแล้วสิบห้านาทีค่ะ ต้องฟ้าวแหน่จักหน่อย บ่เห็นจักดอก เบิ่งติล่ะจ้ะมันก็เป็นตาเกิดเป็นตาเกิดเด้อเนี่ย แต่ว่าบ่เห็นจักดอกแหม ที่เพิ่นว่าเพิ่นได้จักแม่นเพิ่นได้อยู่หม้องใด บ่มีจักดอกเลย หายไปเบิดแล้ว แต่ว่าพื้นที่ตรงนี้ถ้าหากว่าออกน่ะมันน่าสิเป็นเห็ดเผาะเนาะจ้ะออกมันบ่แม่นเห็ดปวก <laughs> มันคือทรงว่าสิเป็นเห็ดเผาะซั้นแหละออกหม้องนี้ บ่พ้อจ้ะพี่น้อง เบิ่งซูมเบิ่งแล้วก็ บ่พ้อบ่เห็น ก็อยากไปหาอยู่ป่าอยู่ภูอยู่จ้ะแต่ว่าบ่มีผู้พาไป ไปผู้เดียวย้านหลงป่าจ้ะ เดี๋ยวเหลือเวลาอยู่จักหน่อยเราสิพาไปเบิ่งสถานีรถม้าจ้ะ ตอนนี้ลำปางเซ็นทรัลลำปางเพิ่นเปิดสถานีรถม้าใหม่ค่ะ ตรงนี้คือถนนซุปเปอร์ไฮเวย์เด้อจ้ะหน้าเซ็นทรัลค่ะ สวนหย่อมหน้าเซ็นทรัลก็เป็นรูปกาไก่เป็นสวนไก่น้อยจ้ะ เราสิพาเข้าทางเข้าสอง ตรงที่มีศาลพระพรหมอะจ้ะเพิ่นเอิ้นทางเข้าสอง นี่จะศาลพระพรหมของเซ็นทรัลลำปางนะคะ สำหรับผู้อยากไหว้พระพรหมก็สามารถมาไหว้ได้จ้ะ คนนอกก็สามารถไหว้ได้นะคะ ตั้งอยู่ทางเข้าสองเลยจ้ะ จ้า ตรงนี้ก็มาถึงแล้วสถานีรถม้าค่ะตะกี้มันเป็นสถานีจอดรถบัสค่ะตรงนี้ แต่ตอนนี้เพิ่นจัดเป็นสถานีรถม้านะคะ จอดรถม้ารถม้าสามารถจอดได้สามคันค่ะ ตอนนี้หายไปแล้วคันหนึ่งแสดงว่าเพิ่นมีลูกค้ามาเหมาไปแล้วหนึ่งคันนะคะ ลักษณะรถม้าก็คล้ายๆกับเกวียนสมัยตะกี้เนาะค่ะ ถึงแม้ว่าล้อสิน้อยๆแบบจั่งซี้แต่ว่าเพิ่นก็แข็งแรงนะคะรองรับน้ำหนักได้หลายกิโลจ้ะ ด้านหลังติดป้ายโฆษณางานแฮนด์เมดต้นธงชัยแฮนด์เมดค่ะ มีร่มมีผ้าฝ้ายมีกระเป๋าเนาะจ้ะเฮ็ดจากมือจ้ะอ้อมมาถ่ายด้านหน้าให้เบิ่งจ้ะม้าหนุ่มกำลังหล่อแต่ว่าตรงนี้ย้อนแสงหน่อยหนึ่งค่ะ ม้านี่เพิ่นสิปิดตาไว้นะคะ เพิ่นสิให้เขามองตรงอย่างเดียวสิบ่ให้มองวอกแวกค่ะ ก็เลยปิดตาไว้จั่งซี้นะคะ ตัวน้อยๆจั่งซี้ก็กำลังดีแท้เด้อจ้ะเนี่ยแล่นหันแล่นคล่องขนาด อันนี้มืออาชีพแล้วจ้ะเขาเจ้าฝึกมาอย่างดี เขาสิยืนเบิดมื้อละจ้ะเนี่ย แต่ว่าเจ้าของเพิ่นบอกว่า ม้าเขาสิมักยืน เขาสิบ่ค่อยนอนนะจ๊ะ แม้กระทั่งตอนกลางคืนเขาก็สิบ่ค่อยนอนเนาะจ้ะเขาก็สิยืนแล้วก็สินอนแหน่ยืนแหน่ว่าซั้นแต่ว่าหวานก็บ่รู้ดอกว่ามันสิเป็นอีหลีหรือบ่เพราะว่าหวานก็บ่เคยเลี้ยงม้าเนาะจ้ะ ตรงขานี่เขาเอิ้นเกือกม้าจ้ะ คันม้าแล่นเพิ่นสิใส่แบบนี้ให้นำเพิ่นเอิ้นว่าใส่เกือกม้าค่ะ เพื่อเป็นการรักสิ่งแวดล้อมเนาะจ้ะเพิ่นสิ รองมีแนวรองตรงนี้ให้ อันนี้สำหรับรองอุจจาระม้านะคะ ขี้ม้านั่นล่ะค่ะ เพราะว่าม้าขับถ่ายบ่เป็นเวลาเนาะจ้ะ บางทีเพิ่นแล่นแล่นไปอยู่เพิ่นก็ขับถ่ายไปนำจ้ะ ตรงนี้เป็นที่ของคนขับค่ะ คนขับเพิ่นสินั่งตรงนี้นะคะ ส่วนด้านหลังซึ่งสิเป็นที่ของผู้โดยสารนะคะ ของลูกค้านั่งได้ประมาณสองคนนะคะ หรือสามคนถ้าคนตัวน้อยแน่นะคะ ก็สิเป็นเบาะให้อย่างดีนะคะ แล้วก็มีหลังคาพร้อมค่ะ จัดตกแต่งให้สวยงามเหมาะสำหรับการถ่ายรูปนะคะ ถ้าหากว่าไผมาเที่ยวลำปางมาเที่ยวเซ็นทรัลลำปางนะคะ อยากนั่งรถม้าก็สามารถที่จะมาใช้บริการได้นะคะ สถานีรถม้าจอดอยู่ ลานศาลพระพรหมนะคะ ทางเข้าสองค่ะ หากว่าไผบ่ฮู้จักสามารถถามได้นะคะ ถามเจ้าหน้าที่ได้ทุกท่านทุกคนนะคะ ส่วนเรื่องราคานะคะ สามารถมาคุยได้กับเจ้าของรถม้าได้เลยนะคะ เพราะว่าเพิ่นแล่นเป็นรอบเป็นเที่ยวแล้วก็ ขึ้นอยู่กับระยะทางที่เฮาสิไปนำจ้าว่าเฮาสิไปสถานีใดแน่หม่องใดแน่นะคะ จะสังเกตง่ายๆลานรถม้าจอดอยู่ข้างๆกับสวนหย่อมที่มีรูปกุ๊กไก่เนี่ยค่ะ ไก่ตัวน้อยๆเนี่ยจ้ะจ้ะตอนนี้หวานก็ใช้เวลาพักไปแล้วเจ็ดนาทีนะคะ หวานก็ว่าสิอวยเมื่อนะคะ ตอนนี้ต้องเข้าจุดก่อนค่ะ เดี๋ยวกินเวลาเพิ่นนะคะจ้ะตรงนี้ก็เป็นจุดถ่ายรูปอีกหม่องหนึ่งนะคะ สัญลักษณ์ของเมืองลำปางอีกอย่างหนึ่งก็คือถ้วยกาไก่จ้ะเมืองลำปางเป็นเมืองเซรามิกเนาะค่ะ เมืองเครื่องปั้นดินเผาจ้ะตรงนี้ก็สามารถถ่ายรูปเป็นที่ระลึกได้นะคะจ้ะสำหรับคลิปนี้ก็ไว้แค่นี้นะคะ เวลาพักแล้วจ้าขอเข้าจุดก่อนค่ะ บ๊ายบาย